สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ เตรียมตัวไปทำงานอีกแล้ว ขับไปคุยไป <coughs> หนาวเหมือนเดิม วันนี้สี่องศา ก่อนจะออกตัว ก็เช็คความเรียบร้อยของรถ สตาร์ทรถ สักครู่ อ่า สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเข็มขัดนิรภัย แว่นตาก็ห้ามลืม เพราะว่าถ้าลืมแล้วก็จะมองไม่เห็น รถเยอะก็ยังออกตัวไม่ได้นะคะ ก่อนที่เราจะออกตัวแม่สมศรีก็ต้องเช็คซ้ายเช็คขวาดีๆ ไปทำงานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ชีวิตต้องสู้ก็คือชีวิตในต่างแดน ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ พ่อใหญ่ค่อยโบกมือให้พ่อใหญ่ก่อนที่จะออกตัวไปค่ะ ทำไมวันนี้ออกตัวแบบว่าอาการหวัดก็ยังเป็น ก็ยังเป็นหวัดอยู่ ตอนกลางคืน หายใจพงาบพงาบ <laughs> ไปทำงานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ชีวิตต้องสู้ ชีวิตในต่างแดน ไม่ทำก็ไม่ได้ ถ้าไม่ทำก็สำหรับตัวแม่สมศรีทำไมถึงต้องเลือกทำงาน เพราะว่าแม่สมศรีภูมิใจที่ว่าเวลาเราซื้อของแต่ละอย่างเราใช้เงินตัวเองนะคะเพื่อนๆ แม่สมศรีมีความสุขที่ได้ใช้เงินตัวเอง ซื้อน้อยซื้อมาก เป็นเงินเรา แม่สมศรีมีความสุข ถามว่าพ่อใหญ่ให้เงินไหม แม่สมตั้งแต่แม่สมศรีทำงานมาเข้าปีที่ห้า คือแม่สมศรีไม่เคยขอเงินพ่อใหญ่เลย แม้แต่บาทเดียวไม่ขอเลยนะคะ อ่า เราอยู่ด้วยกันถ้อยทีถ้อยอาศัย แม่สมศรีมีแต่ออกค่าใช้จ่ายช่วยแก เพราะว่าแกไม่ให้เรารับผิดชอบแต่ละอย่างในบ้าน แกจะรับผิดชอบเองทุกอย่าง ค่าน้ำค่าไฟค่าอยู่ค่ากิน คือแกไม่เคยให้แม่สมศรีได้ออก แต่แม่สมศรีก็จะรู้ว่าแต่ละเดือนค่าน้ำเท่าไหร่ ค่าไฟเท่าไหร่ ค่าแก๊สเท่าไหร่ มีแต่เราออกช่วยพ่อใหญ่ อ่า เราก็ต้องทำแบบนี้ เพราะว่าเราอยู่ที่นี่เนาะ เราก็ต้องช่วยเหลือกัน ซึ่งจะต่างจากบ้านเราที่ คือแม่สมศรีไม่รู้ว่าครอบครัวอื่นเป็นยังไง แต่สำหรับครอบครัวแม่สมศรี เราจะมีบัญชี พ่อใหญ่แกก็จะมีบัญชีของของแก แม่สมศรีก็จะมีบัญชีของแม่สมศรี เราแยกกัน และค่าใช้จ่ายในบ้านเราจะมีบัญชีกลาง นี่นะคะเพื่อนๆ เรามีบัญชีกลาง คือเวลาไปช้อปปิ้ง แม่สมศรีอ่ามีบัตร เอ ที เอ็ม สองใบเนาะ ใบหนึ่งก็คือของแม่สมศรี บอกไว้ก่อนว่าแม่สมศรีไม่มี อ่าเขาเรียกว่าบัตรเครดิต คือแม่สมศรีใช้บัตรเครดิตไม่เป็นเนาะ ไม่เคยมีเลยค่ะ และไม่คิดจะมีด้วย ถึงคนอื่นจะบอกว่าใช้บัตรเครดิตสิสบายรูดปื๊ดรูดปื๊ด แต่หารู้ไหมว่ารูดปื๊ดนั่นแหละเพื่อนๆ อะไรที่ง่ายๆรูดปื๊ดรูดปื๊ดแล้วคุณจะมานั่ง มานั่งเสียใจจ่ายดอก จ่ายค่าบัตรเครดิต เดือนชนเดือน คือพ่อใหญ่แกอายุขนาดนี้เนาะเพื่อนๆ แกก็สอนหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง สอนเรื่องการเงิน สอนเรื่องการใช้ชีวิต สอนนู่นนั่น แกสอนแม่สมศรีหมดแล้วค่ะ อ่า อยู่ที่ว่าเราจะดูหรือเปล่า แกทำให้เราเห็น การกระทำนี่แหละ เป็นสิ่งที่ อ่า เราเห็นได้มากกว่าคำพูด อ่ะ อย่างบัญชีกลางเนาะ ตั้งแต่ลูกแม่สมศรีมีลูก แม่ อ่า ลูกของแม่สมศรีสองคนก็จะได้เงินจากทางรัฐ อ่ะ เดือนหนึ่งก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ รวมกันสองคนก็จะเข้าบัญชีแม่สมศรี คือ ไม่มี เขาไม่จอดให้แก เขาไม่จอดให้แท็กซี่เข้า แม่สมศรีก็จอดให้เขาเข้ามาเนาะ ช่วงเช้านี่แหละเพื่อนๆ คุยเรื่องอะไรแม่สมศรีก็คุยไม่ได้ประติดประต่อ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งงงนะคะ เพราะว่าช่วงเช้าแม่สมศรีต้องใช้สติมากเวลาขับรถ อ่า ซ้ายขวา เราก็ต้องให้ทางด้วย เราก็ต้องดูรถช่องทางเราด้วย ก็ต้องดูช่องทางซ้ายด้วยว่าเขาจะมาเขาจะแซงอะไรยังไง ขับรถที่นี่เราก็ต้องหูตาไว เพราะว่าคนที่นี่มาหลากหลายประเทศที่มาอยู่ไม่ใช่แต่คนอังกฤษ มีหลากหลายผิวสีมาอยู่ที่นี่ และขับรถไม่เหมือนกัน บางคนก็รักษากฎจราจรก็ว่ากันไป บางคนก็จะไปแต่ อ่า จะเอาแต่ทางตัวเอง เราก็ต้องหูตาไว ถ้าเราไม่ผิด เราก็เถียงกันสุดใจนะคะ <laughs> นั่นแหละค่ะเพื่อนๆค่ะ แม่สมศรี อ่า พูดถึงเรื่องลูกแม่สมศรีเนาะ จะได้เงินช่วยเหลือจากทางรัฐเข้าบัญชีแม่สมศรีทุกเดือน พ่อใหญ่แกจะไม่เคยถามว่า เดือนนี้เงินเดือนลูกออก เอา เอามาจ่ายค่านั่นค่านี่ให้นะ ไม่ค่ะ พ่อใหญ่แกไม่เคยถาม คือแกให้แม่สมศรี อ่า รับผิดชอบ แล้วแต่ว่ายูจะเก็บหรือว่ายูจะซื้ออะไรให้ลูกก็แล้วแต่ยู คือพ่อใหญ่ตั้งแต่เกิดแล้วตั้งแต่ลูกสองคนเกิดแล้ว แม่สมศรี ทางรัฐเขาก็จะโอนเข้ามาในบัญชีแม่สมศรีเนาะ แม่สมศรีก็เก็บไว้ให้ลูกนั่นแหละค่ะ ฝากบ้าง เวลาซื้อลูกวันเกิดซื้อนั่นซื้อนี่เขาอยากได้ เวลาโรงเรียนเปิดก็ซื้อรองเท้าซื้อ อ่ากระเป๋า ซื้อชุดใหม่ให้ก็โดยที่ว่าไม่ต้องให้พ่อใหญ่ออกคนเดียวเราก็ออกช่วยกัน คือเราอยู่แบบนี้ถ้อยทีถ้อยอาศัยและพ่อใหญ่แกก็จะ ถามว่าแกไว้ใจแม่สมศรีเรื่องเงินเงินทองทองไหมแกก็ไว้ใจแม่สมศรีในระดับหนึ่งคือ เราอยู่ด้วยกันเราไม่มีการจิกเงิน ไม่มีการว่าจิกเงินพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ก็ไม่มีการซ่อนเงินเมีย หรือว่าอะไรแกเอาเงินวางไว้ตรงไหน หรือว่าแม่สมศรีเอาเงินวางไว้ตรงไหนในบ้าน จนเราลืมไปแล้ว ผ่านไปเดือนสองเดือนเอ้าเงินก็ยังอยู่ที่เดิมเอ้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงพอนึกนึกนึกไปนึกมาเอ้าเราเป็นคนนำวางไว้เองพ่อใหญ่เป็นคนนำวางไว้เองก็แบบนี้คือเราอยู่ด้วยกัน เราต้องให้ความไว้ใจซึ่งกันและกันเนาะนี่แหละชีวิตคู่ก็เล่าสู่กันฟังเพราะว่าพ่อใหญ่กับแม่สมศรีเป็นอย่างนี้ คือจะไม่มีการว่า อ่า ซุกเงินเมียซ่อนเงินเมียซ่อนเงินผัวคือ แม่สมศรีคิดว่าแม่สมศรีแฟร์ในระดับหนึ่งคือเรามาอยู่ที่นี่เรามาโตที่นี่นะคะถ้าพูดถ้าพูดโดยโดยตามความเป็นจริง แม่สมศรีมาอังกฤษตั้งแต่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แล้ว แล้วเรามามีลูกที่นี่เรามาซึมซับวัฒนธรรมที่นี่ความเป็นไทยเราก็ยังมีแต่ความที่ เป็นอังกฤษเราก็ได้รับมาโดยเต็มๆเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ขออนุญาตนิดนึงอยู่ในช่วง กำลัง วงเวียนใช้ความคิด ใช้ความคิด ตามองใช้สมาธิ ขอบคุณ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ วันนี้ยังไม่ได้ถึงไหนเลยแปดนาทีแล้วพี่น้องค่ะ โหไปต่อค่ะขับต่อ มาติดอยู่ตรงวงเวียนนี่แหละค่ะเพื่อนๆประจำทุกวัน เราก็ต้องหูตาไวขับรถ กว่าจะออกตัวได้ เราก็ต้องมีน้ำใจน้ำใจต่อเพื่อนร่วมทางของเราด้วย เอาอย่างนี้ สิไปทางไหนนี่ โอ้ย โอ้ยแต่ละคันเนาะ ช่วงเช้าเป็นอะไรที่ชุลมุนมาก วันนี้แม่สมศรีออกมาเร็วแต่ก็สายเหมือนเดิมเพราะไปติดอยู่ตรงราวอเบา อ่าติดอยู่ตรงวงเวียน ไปสู้งานด้วยกัน ไม่รู้ว่าคุยเรื่องไหนไปแล้วนะคะเพื่อนๆ คุยแล้วก็งงมาก นี่แหละค่ะ สไตล์แม่สมศรีอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย คือบางทีแม่สมศรีก็ลงคลิป อ่า ชีวิตประจำวันบ้าง บางทีก็ส่วนมากตอนนี้ก็จะมาเป็นคลิป อ่า ขับรถไปทำงานนี่แหละค่ะ เลือกชมได้เลยนะคะ เพราะว่ามีสองสามบ้านให้เพื่อนๆเลือกชมได้เลย คุณชอบแบบไหน อ่า คุณเลือกชมได้เลย เราก็ทำโดยสไตล์เรา เราไม่ไป อ่า แม่สมศรีไม่มายว่าทำไมไม่มีเพื่อนมาดู หรือว่าทำไมยอดวิวน้อย คือแม่สมศรีไม่มายนะคะ คือเราแม่สมศรีมีความสุขที่แม่สมศรีได้ทำ เพราะว่าคลิปเป็นสมบัติ เป็นสมบัติอันล้ำค่าของเราในอนาคต ในวันข้างหน้าเรามาย้อนกลับดู คือมันเป็นมูลค่าที่หาซื้อที่ไหนไม่ได้เนาะเพื่อนๆค่ะ ในแต่ละช่วงวัน แต่ละช่วงปี แต่ละช่วงเดือน แต่ละเดือนผ่านอะไรมาบ้าง แม่สมศรีก็จะเก็บเกี่ยวเป็นคลิปนี่แหละค่ะ ลงไว้ทั้ง ทั้งลูก ทั้งลูกบ้าง ทั้งพ่อใหญ่บ้าง ลงไว้ เป็นอนุสรณ์ไว้เนาะเพื่อนๆ ในอนาคตลูกเราโต เขาก็มาย้อนดูจากคลิปนี้ได้ อืม การขับรถ ขับแบบนี้ได้ด้วยเหรอ นั่นแหละ อยากจะเลี้ยวก็เลี้ยวกลางทาง ถึงแล้วพี่น้องคะ ถึงที่ทำงานเรียบร้อย ลุ้นกันตั้งนานว่าจะถึงหรือไม่ถึง เดี๋ยวแม่สมศรีขออนุญาต ดูก่อนว่ามีที่จอดรถ แม่สมศรีจะเอารถมาจอด เอารถมาจอดอีกที่หนึ่งเพราะว่าที่จอดประจำ อ่า ที่จอดประจำนะคะ จอดไม่ได้ รถเต็ม เข้ามาจอดอีกที่หนึ่ง เรียบร้อย ขออนุญาตถอดแว่น ไปทำงานด้วยกันกับแม่สมศรีนะคะ เพื่อนๆค่ะ ทำวันนี้เพื่ออนาคตข้างหน้า ถ้าเราไม่ทำเลย เราก็จะไม่มีอะไรเลย ทำกันไปค่ะ ถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง ก็ดูเหมือนเดิมค่ะ ไปสู้งานกันค่ะ จอดข้างถนนแบบนี้ให้เพื่อนๆดู หน้าที่ทำงานของแม่สมศรี ทำไปค่ะ ทำไปเท่านั้น